สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะในชีวิตของคนเราอะไรๆก็ไม่แน่นอนเลยนะคะ การดูแลสุขภาพนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เพื่อนๆทราบใช่ไหมคะว่าในสหรัฐอเมริกาตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดนั้นสูงที่สุดในโลก ในส่วนตัวของดิฉันเองก็โดนพิษโควิดเหมือนกันค่ะ เมื่อปลายปีที่แล้วก็ติดเชื้อจากที่ไหนก็ไม่ทราบนะคะทำให้เราต้องล้มป่วยลงทั้งสุขภาพจิตก็ย่ำแย่ไปด้วย แต่ว่าขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะคะ น่ารักมากได้ส่งอาหารเสริมอูมิมาให้ บอกว่าอาหารเสริมตัวนี้จะช่วย เรื่องของ immune system แล้วก็ทำให้เรา สดชื่นแล้วก็หายป่วยได้เร็วขึ้น ก็เลยลองทานค่ะ แล้วก็ผ่านมาแล้วสองเดือนนะคะ ตอนนี้ไม่มีอาการป่วยอีกเลยนะคะ รู้สึกสดชื่น แล้วก็ ในสมัยตอนแรกที่เริ่มทานเนี่ย ตอนที่ป่วยใหม่ๆ ไม่มีรับรสไม่ได้ แล้วก็กลิ่นก็ ไม่สามารถได้กลิ่น ทำให้เรารู้สึกเบื่ออาหารค่ะ แต่ว่าเมื่อรับประทานอูมิเนี่ย ก็ทำให้เรารู้สึกว่า จากการที่เราทานอะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยเรายังมีสิ่งที่มีประโยชน์เข้าไปในสู่ร่างกายนะ รสชาติก็ดีด้วย ก็จึงทานมาตลอด แล้วก็ทำให้เราเองสามารถที่จะทานอาหารได้ แล้วก็ สุขภาพนั้นฟื้นเร็ว วันนี้ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนค่ะ ได้แบ่งปันกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เขาเองนั้นก็ติดโควิดมาในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกัน เขาบอกว่าจนป่านนี้ผ่านไปสองเดือน เขายังรู้สึกว่า เรี่ยวแรงกำลังของเขายังไม่กลับมาสู่ปกติเลยค่ะ ก็เราก็เลยรู้สึกว่าแปลกใจ ก็เลยแนะนำเพื่อนค่ะว่า ให้ลองทานตัวนี้ดู ตัวเองจึงได้รู้ว่าที่เรา สุขภาพดีขึ้นก็ด้วยตัว อาหารเสริมตัวนี้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนที่ส่งมาให้ลองทานมากๆเลยค่ะ